ที่เรามาฝึกลองพูดไปเที่ยวไปเที่ยวและ เที่ยวและเรียนเรียนและเที่ยว <laughs> นี่แหละค่ะ ก็จริงๆภาษาอิตาเลียนนะไม่ยากนะคะ เอาเสบียงไปเก็บนะคะที่รถแล้วเดี๋ยวเราจะไป เดินเล่นกัน ให้ดูบรรยากาศรอบๆ เห็นที่เห็นตรงนี้ค่ะเนี่ยห้องน้ำไปเข้ากันมา เป็นห้องน้ำของบาร์นะคะเนี่ยอันนี้คือบาร์เนี่ยบาร์ คนอยู่ แล้วก็มีทะเลสาบ เป็นทะเลสาบเล็กๆอะค่ะอยู่ในหุบเขา บรรยากาศดีแต่ลม <laughs> แรง ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมง อุณหภูมิตอนนี้17องศา อากาศดีแดดดีอ่ะ มี รถ นักท่องเที่ยวมาเขามีรถบ้านกันด้วยนะ คาดว่ากลางคืนคงจะนอนกันแถวนี้แหละกลางคืนคงอากาศจะดีอะค่ะเย็นๆ คือบนเขาที่เนี่ยค่ะพอหมดแดดปุ๊บเนี่ยจะหนาวขึ้นมาเลย <laughs> เพราะว่ามันอยู่สูง กว่าระดับน้ำทะเลสูงเหมือนกันนะคะ เท่าไหร่นะพันกว่า
Noi.
<laughs> เราก็ <laughs> ค่อยๆเดินไปค่ะ มา กินลมชมวิว หลังจากที่โควิดที่ผ่านมาไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนเลย คือเราก็ทำงานทั้งสองคนนะเนาะ แล้ว มันเหมือนว่าเราก็กลัวเนาะกลัวพวก โควิดอะไรเงี้ยแล้วพอเวลาช่วงนี้อากาศมันร้อนหน่อย ก็เลย ไม่ไหวละอยู่บ้าน <laughs> อยู่บ้านอย่างเดียวนี่เครียดเนาะ Sta a casa sempre,
Cosa?
stiamo a casa sempre, oh stress มันเครียดอ่ะก็เลยออก มาสู
Sente se l'acqua è fredda.
ดบรรยากาศนะเดี๋ยวเขาจะคุณชายเขาจะ <laughs> จะไปลอง น้ำเป็นไงไหมไม่ว่า
Non è fredda.
หนาวไหม
No.
วัน ไม่หนาวเขาบอกไม่หนาวนะเดี๋ยวก้อยลอง
Prova.
เฮ้ยน้ำอุ่นน่ะ เฮ้ยน้ำอุ่นน่ะ น้ำไม่หนาวอ่ะ น้ำไม่หนาวอ่ะ <laughs> ตอนแรกคิดว่าหนาวนะพอลมมันเย็นนะใส่มันคงแบบซับแดดไว้มั้ง ไม่หนาวนะ กี่องศา
Non lo so, sarà 17, 18.
ประมาณ 17-18 องศาประมาณนั้นน่ะค่ะ <sighs> เย็นๆดี ถ้าไม่มีหมวกนะ <laughs> คงจะสั่นหน้าดูเลย สะพานนี่เขาใช้ไม้ทำนะคะเนี่ย วัวก็มากินหญ้าตอนนี้เขาจะปล่อยวัวให้กินหญ้าแบบตามธรรมชาติเงี้ยค่ะ ไม่มีหลายตัวด้วย ไหนลองมานับเลขกันดูเนาะ numero เนาะ แบบสไตล์อิตาเลียน หนึ่ง
Uno,
หนึ่งหนึ่ง
uno,
Uno สอง
due,
Due สาม
tre,
Tre สี่
quattro,
Quattro ห้า
cinque,
Cinque หก
sei,
Sei เจ็ด
sette,
Sette แปด
otto,
Otto เก้า
nove,
Nove 10
10.
Dieci 11 11 Undici
11,
12
12,
13
13,
14
14,
15
15,
16
16,
17
17,
18
18,
19
19,
20
20.
Venti นับ1ถึง20ได้แล้วนะ เดี๋ยวต่อไปอีก เรามาเริ่มกันเลย ต่อด้วยเลข 21 นะคะ 21
21,
Ventuno 22
22,
Ventidue 23
23,
Ventitré 24
24,
Ventiquattro 25
25,
Venticinque 26
26,
Ventisei 27
27,
27 นะคะ 28
28,
Ventotto 29
29,
Ventinove 30
30,
Trenta 30 แล้วนะคะ อ้าว ต่อกันไปเลย 31
31,
Trentuno 32
32,
33
33,
34
34,
35
35,
36
36,
37
37,
38
38,
39
39,
40
40,
41
41,
42
42,
43
43,
44
44,
45
45,
46
46,
47
47,
48
48,
49
49,
50
50.
เย้ Cinquanta ถึงไหนแล้วคะ
Bici.
ถึง 50 แล้วนะ ถึง 50 แล้ว เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ 51 อ่ะ ต่อไป 51
Ancora 51.
จริง
Ah, comincia.
51
51,
52
52,
53
53,
54
54,
55
55,
56
56,
57
57,
58
58,
59
59,
60
60,
เย้ sessanta 60แล้วนะคะ เอาต่อกันเลย 61
61,
62
62,
63
63,
64
64,
65
65,
66
66,
67
67,
68
68,
69
69,
70
70.
เย้ 70แล้วนะ 70 Settanta 70ไหนใครอายุถึง 70หรือยังเอ่ยอ๋อไม่น่าจะถึงนะ ใครที่ดูช่องก้อยอายุคาดว่านะคะ ไม่น่าจะถึง 70 นะ <laughs> อ้าว พอ 70 ปุ๊บนะคะ
Andiamo a vedere dove andiamo.
เขาบอกว่า เอ้ย ไปถึงไหนกันเนี่ย เราจะไปถึงไหนกัน อ่ะ ลองไปที่ 71
71,
Settantuno 72
72,
73
73,
74
74,
75
75,
76
76,
77
77,
78
78,
79
79,
80
80.
อ๋อ ottanta 80แล้วนะคะ เดี๋ยวเราให้นับให้ถึง100นะ
No.
Ottanta อ่ะ 81
81,
82
82,
83
83,
84
84,
85
85,
86
86,
87
87,
88
88,
89
89,
90
90,
Novanta 90 novanta อ่ะเดี๋ยวรับนับให้ถึง100เลย เดี๋ยวไปทะเลสาบนู่นละค่ะ ไปถึงทะเลสาบแล้วถึง100 91
91,
92
92,
93
93,
94
94,
95
95,
96
96,
97
97,
98
98,
99
99,
100
100,
Cento 100 100 แล้วนะคะ
100,
วิธีการนับง่ายๆก็คือ100 cento 200ล่ะ
200,
200 duecento 300
300,
300 trecento 400
400,
quattrocento 500
500,
เย่อ่ะ 1,000
1000,
1,000 คือ mille นะคะ 2,000
2000,
ด้วย mille เห็นไหมคะ เปลี่ยนเสียงเลยนะคะ 3,000
3000,
4,000
4000,
5,000
5000.
เย่โอ้ยลมแรง อ้าว 10,000
Un milione.
10,000 10,000 diecimila
Ah, 10.000.
10,000
10.000.
20,000
20.000.
30,000
30.000.
ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึง 90,000 ก็ 100,000
100.000.
Centomila ก็คือ centomila ก็คือ 1,000 centomila 100,000 มันจะเท่ากับ 100,000 เนาะอ่ะ 200,000
200.000.
300,000
300.000.
ต่อไป 1 ล้าน
Un milione.
1 ล้าน un milione 2 ล้าน
2 milioni.
3 ล้าน
3 milioni.
Dai mani dai mano mostri mano 4 ล้าน
4 milioni.
5 ล้าน
5 milioni.
นี่อ้าว 10 ล้าน dieci
Ah, 10 milioni. Ecco.
10 ล้าน
10 milioni.
11 ล้าน
11 milioni.
เอาก็ได้11 ล้าน
11 milioni.
12 ล้าน
12 milioni.
ไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่แหละเห็นไหมเรานับตั้งแต่1ถึงล้านเลย <laughs> ในทะเลสาบในวันนี้นะคะ ที่เรามาฝึกลองพูดไปเที่ยวไปเที่ยวและเที่ยวและเรียนเรียนและเที่ยว <laughs> นี่แหละค่ะ ก็จริงๆภาษาอิตาเลียนไม่ยากนะคะเพียงแต่ว่าเราก็ต้องฝึกบ่อยๆ อุ้ยผมเข้าปาก <laughs> คือการเรียนภาษาเนี่ยเราอะจะต้องฝึกเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเรามีโอกาสที่จะได้สมมุติเราก็ไม่ได้พูดถึงภาษาอิตาเลียนอย่างเดียวนะคะพูดถึงแต่ภาษาต่างประเทศอะที่เราเป็นภาษาที่เราไม่ชินที่เราไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันเงี้ยค่ะถ้าเราเจอคนที่เขาเป็นเจ้าของภาษาเงี้ยค่ะลองไปพูดคุยกับเขาได้นะเพราะว่าอันไหนที่เราพูดไม่ถูกเงี้ยเขาก็จะปรับแก้ให้ปรับเสียงให้จนถึงทุกวันนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะพูดเก่งนะคะในภาษาอิตาเลียนเนี่ยเพียงแต่ว่าเราอะอยู่ใน <laughs> คือเข้าเมืองตาหลิ่วเนาะ <laughs> คือเราอยู่ในประเทศเขาเงี้ยค่ะเราก็ต้องพูดภาษาเขาอะไรเงี้ยบางทีก็พูดผิดพูดเพี้ยนไปบ้างเขาก็แบบหัวเราะอะไรจริงๆแล้วเขาก็ช่วยแก้ไขให้แล้วเราก็จำไว้เงี้ยถ้าเราผิด grammar หรืออะไรเงี้ยไวยากรณ์แต่จริงๆแล้วสำเนียงเราไม่ใช่สำเนียงที่เราแบบเกิดมาแล้วเราพูดภาษาเขาเงี้ยค่ะเพราะนั้นเราก็อย่าไปคิดมากอย่าไปอายแล้วก็อย่าไปกลัวแล้วก็อย่าไปคิดว่าตัวเองโอ้โหดัดจริตพูดภาษาต่างประเทศอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าเราต้องพูดเหมือนเราก๊อปปี้เขาเงี้ยค่ะเราก็ต้องแบบให้มันสำเนียงให้มันใกล้เคียงที่สุด